อะ
เออ
เอ๊ะ
อาจารย์ช่วยผมด้วยครับศาสตราจารย์ครับ
เดี๋ยว ก่อนนักเรียน ใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยวสิ
ช่วยด้วยครับ
ก็เดี๋ยวช่วยนี่ไงแต่ใจเย็นก่อน
ผมใจเย็นอยู่ครับอาจารย์ผมใจเย็นอยู่
เดี๋ยวต้องสื่อจิตกับไม้กวาดสิอาจารย์ก็เพิ่งสอนไปอยู่นะ เนี่ยต่อไปก็ถึงตานายแล้วนะนักเรียน
เออตาผมแล้วเหรอ ถ้าทุกคนอยากช่วยผมให้ผมขี่ไม้กวาดได้ ให้ทุกคนทำการกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ช่วยผมทีนะ ผมจะได้ขี่ไม้กวาดได้
ปวดหัวกับนักเรียนจริงๆเลย
นะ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 ช่วยผมทีกดเร็วกดเร็ว
เอ้ย
กดเร็ว ผมจะได้ขี่ไม้กวาดได้ เย้ทุกคนกดให้ผมด้วยล่ะ
คุยเยอะใช้ด้วยนะ อะ
นี่ไงอาจารย์ศาสตราจารย์เป็นไงผมเท่เปล่าวู
เอ๊ะ หืม เก่งเก่งแต่ปวดหัว
้ ว้าวว้าวเวียนหัวเวียนหัวโอ้เวียน เฮ้ยสายแล้วจะทันไหมเนี่ย
เอาล่ะนี่ก็คือบ้านวาริสุดสวยของบ้านเราที่ภูมิใจที่จะนำเสนอนะเฟี้ยวนะดูบ้านของเราตกแต่งด้วยรูปของคนบรรพบุรุษสมัยก่อนที่อยู่มาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์พีเดเชียสก็อยู่ที่บ้านวาริสมันเก่งของเราแม้แต่ห้องก็ตกแต่งด้วยโต๊ะที่ทำมาจากไม้เรื่องชื่อนะไม้ในตำนาน
เฮ้ยบิ๊ก อ่า เออฉันรู้แล้วแต่ว่า
แม้แต่นาฬิกาดูโต๊ะนี้ หรือแม้แต่โคมไฟอันนี้ก็เช่นกันเฟี้ยวดูเป็นไงบ้านวาริสเราเนี่ยทั้งสวยงามและมีประวัติอันยาวนานเรานี่ไม่แพ้บ้านไหนเป็นแน่แท้แน่นอนเฟี้ยวเอ้ย
เข้าใจเข้าใจแต่เดี๋ยวก่อนคือ
ให้ ดูรูปนี้ดูอัศวินโต๊ะกลมก็ยังมาอยู่บ้านเรา
ตาย เอช่วยห้ามเลยดีแล้ว
บิ๊ก
ว่าไงเอ
บิ๊กมันจะสายแล้วไปหาไปเอาของไป
เรื่องสายเนี่ย ฟังก่อนทุกคนเรื่องสายนะไม่ใช่เรื่องสำคัญสำคัญที่ว่าอัศวินโต๊ะกลมเนี่ยเคยมาอยู่บ้านเราเนี่ยเห็นไหมเขาใส่ชุดอัศวิน
โอ้
12อัศวินในตำนานอยู่บ้านวา
ยไว้นั่นไว้ทีหลัง
เอ๊ะงั้น
ริสเนี่ย
ไว้ทีหลังไว้ทีหลัง
บ้านเรามีเกียรติที่สุดแล้ว
งั้นเองั้น เองั้นช่างเถอะพาดีห้องอยู่ไหนห้องฉันอยู่ไหนฉันไม่เคยมา
นะทุกคน เดี๋ยวก่อนเฟียวจะไปห้องอย่าเพิ่งไปไงรู้จักอัศวินหรือยัง
โอเค
อ๋อรู้
ปล่อยไว้นั่นแหละมาเดี๋ยวฉันพาไป
ละ โอเคเย่
บ้านเรามีจอกศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยคือถ้วยรางวัลที่เราชนะนะเฟียว
เออมาเร็วบิ๊กเร็วฉันจะไปห้องแล้ว
เออเออปล่อยไว้นั่นแหละ
ห้องเรียนอยู่ไหน
โอ้ดี
ตามฉันมาตามฉันมา
ไปห้องเดี๋ยวฉันแนะนำห้องให้เฟียวเอ้ย
โอ้
เอแล้ว
นี่เขาห้ามผู้หญิงเข้าหอผู้ชายหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
เอาหน้าเราก็
ไม่
ห้องชายหญิงมันแยกกันนะยายขี้กลัวนี่เธอจะทำผิดกฎบ้านเราจะโดนหักอีกแล้ว
อยู่กันแค่นี้แหละ เอ้ยมันก็เข้าได้เหมือนกันเราอยู่กันแค่นี้น่ะ
วิ
โอเค
เอาล่ะเปียนทีนี้เรารับสู่ห้องของบ้านเบอร์ลิสนะ
เฮ้ย
นี่คือห้องนอนที่พวกเราใช้นอนกัน
และนี่
แล้วเตียงฉันอยู่ไหนอ่ะ
ซึ่ง เตียงของนายน่ะนะอยู
นี่เตียงของนาย
อยู่ไห่น
ไหนวะ เอ้ยเตียงไหนโล่งมั่งอ่ะ
นี่ไงตรงโต๊ะเตียงนี้ว่างไม่ใช่เหรอ
อ๋อนี่เตียงนี้โล่ง
อ๋อนี่คือเตียงฉันเหรอ
อืม
แต่นี่คือเตียงนาย
ใช่ทำตัวตามสบายเหมือนอยู่บ้านตัวเองเลยก็ได้นะ
เออแต่ทำไมเตียงทำไมเตียงนี้ถึงว่างอ่ะฉันเพิ่งมา
<laughs> พูดแล้วมันเศร้า
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่พูดเล่าไปวัดมันค่อนข้างยาวแต่จะสรุปรวบสั้นๆก็คือ เคยมีคนมาอยู่ก่อนนาย
จริงเหรอ
เขาเป็นเพื่อนที่ดีมากคนในบ้านวริศรักเพื่อนคนนั้นมากแต่ว่าเขากลับ
ฮะ
มีร่างกายที่ไม่แข็งแรงเขา
อ่ะฮะ
เลยต้อง
เอ้ยฉันคือฉันจะบอกว่าฉันต้องมานอนคนที่
ออกจากโรงเรียนไป ไม่กลับมาโรงเรียนไม่ได้
เตียงคนดี
เขาไม่ได้ตายเขาแค่ร่างกายไม่แข็งแรง
อ๋อเหรอ
มันเศร้ามากเขาอยากจะเรียนมากแต่เขาเรียนไม่ได้อะนายต้องสานฝันให้เขานะเฟี้ยวนายคือความหวังของบ้านวอลลิส
โอเค ก็คือสรุปง่ายๆก็คือเขาเรียนไม่ได้เพราะอะไรนะ
เพราะแค่ร่างกายไม่แข็งแรงเฉยร่างกายเขายังไม่พร้อมนะ
อืม
เขาป่วย
อืม
ใช่เขาป่วย
แค่เฉยๆไปรักษา
ป่วยแล้วเขาก็ไม่สามารถเรียนต่อได้เหรอ
ใช่เขาต้องไปรักษานะมันเป็นการรักษาที่แบบต้องยาวต้องใช้เวลายาวเขาต้องพักการเรียนไปก่อน
อ๋อ แล้วฉันก็เลยมาอ๋อฉันก็เลยเข้ามาแทนที่นี่สินะ อันนี้คงอุปกรณ์ฉันอ๋อนี่ไงอุปกรณ์ฉันเจอไม้กวาดแล้วเอ้ยลืมเลยไม้กวาด
ใช่ อาจารย์เขา ศาสตราจารย์น่าจะเอาแบบอุปกรณ์ให้ใส่กล่องมาให้แล้ว
ใช่แต่ ไม้กวาดเอ้ยไม้กวาดคือเรียนไม้กวาดบิ๊ก
โอ้ยลืมเลยเรียนไม้กวาดนี่หว่าวันนี้เป็นศาสตราจารย์
โอ้ยมันสายแล้วนี่
ยายแก่นั่นด้วย โดนแน่เลย
เออ
แล้ววันนี้ต้องเรียนกับบ้านดาวเวิร์นอีก
ยายแก่เหรอ
ฉันว่าเราโดนแน่เลย
คือวันนี้เราเรียนบ้านกับบ้านดาวเวิร์นเหรอ
ใช่เฟี้ยวเราจะโดนไอ้พวกนั้น
ไปไหนอยู่ไปไหน
ถ้าเราไปสายไม่ได้เลยไปสายก่อนพวกมันไม่ได้เราต้องไปก่อนพวกมันให้พวกมันรู้ว่าบ้านไม่งั้นเราจะโดนพวกมันด่าโดนพวกมันเหยียดเรารับไม่ได้ต้องไปก่อนเราต้องชนะ
ทำไมอะ โอเค
พวกนั้นมันต้องจะเล่นงานอย่างเดียวเลย
อ่าศาสตราจารย์ครับเมื่อไหร่บ้านวาลาลิสจะมาล่ะครับนี่มันก็นานมากแล้วนะ
นั่นสินะคะแบบนี้มันก็เสียเวลาในการเรียนไม้ขี่ไม้กวาดของพวกเราสิคะศาสตราจารย์
ใช่ครับผมเสียเวลาการอ่านหนังสือของผมมากๆเลยผมต้องนั่งกินข้าวทำโน่นทำนี่อีกเสียเวลามากๆเลยครับ
เออ ก็ ถ้าพวกเขามาใส่กันจริงๆยังไงอาจารย์ก็ต้อง มีบทลงโทษให้พวกเขาอยู่แล้วล่ะยังไงนักเรียนก็ช่วยใจเย็นๆหน่อยนะรอพวกเขาหน่อย
ได้ครับผมจะรออีกแค่5 นาทีเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าบ้านวาลาลิสยังไม่มาแล้วก็แสดงว่าบ้านดราเวนอย่างพวกเราชนะในการแข่งครั้งนี้นะครับ
อืเอาเป็นว่าใจเย็นรอพวกเขาก่อนละกันนะเขาอาจจะติดธุระจริงๆก็ได้
แบบนี้มันก็เสียเวลาพวกเราสิคะพวกเราเป็นคนที่มาก่อนแท้ๆมาตรงต่อเวลาด้วยแต่กับพวกเขาต้องคือพวกเราต้องยืนรอจริงๆเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับพวกบ้านวาลาลิสอาจจะไปทำเรื่องไม่ดีอีกก็ได้นะครับ
อืมก็ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆยังไงศาสตราจารย์ก็ต้องเอาเรื่องพวกนี้ไปถึงหูฝ่ายปกครองแน่นอน งั้นรอพวกเขาสักหน่อยละกันนะ
นี่พวกเราจะไม่ยอมมันเร็วตามมาตามมา
เฮ้ยทางไหนอะทางนี้เหรอ
เราไม่ยอมท่านดาวเวิร์นเด็ดขาด ทางนี้แหละเฟี้ยวทางนี้แหละ
มันต้องขึ้นไปข้างบนเหรอบิ๊ก
เออมันต้องไปทางนี้เหรอบิ๊ก
เจ๋งฉันก็ว่างั้นแหละ ใช่เชื่อฉันเชื่อฉันเราจะไม่แพ้บ้านดาวเวิร์น
บิ๊กมันไปทางนี้จริงๆเหรอ
โอเคโอเค
อ้าวเวละ เขาเรียนข้างล่าง
บิ๊ก
เอ้ยบิ๊ก
เออ
ขอโทษ
จะไปสายไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ย
ไม่รู้รีบไปก่อนในพวกบ้านดาวเวิร์นมาถึงเร็วทุกคนเราจะแพ้พวกมันไม่ได้
บิ๊กมันสายแล้วบิ๊ก
โอเค
รีบตามมาเร็ว
ตามอยู่ตามอยู่โอ้ยจะทันไหมเนี่ย
โอ๊ยนายวิ่งไวเป็นบ้า
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เร็ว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 เอเร็ว
มาเร็วเราต้องถึงก่อนพวกมันแน่นอน
เอาเร็วฉันวิ่งอยู่ฉันวิ่งอยู่
ทันไหมอะ ไม่ทันแล้วนั่งรอขนาดนี้แล้ว
เอาล่ะเฟี้ยว
หึ
บทเรียนข้อที่หนึ่งเตรียมตัวรับฟังรับแรงปะทะรับแรงกระแทก
เขานั่ง
ว่า
ฉันจะสอนวิชาให้วิชาปิดหู
<laughs> วิชาเป็นหูคืออะไรอ่ะ
นาย
เอาแต่ได้ไปก็จะดูเองอะเอาล่ะฟังฉันปิดหูนะโมนะโมปิดหูหูดับฟิง
นายต้องใช้วิชาหูทวนลมด้วย
โอเค หูทนลมหูดับโอเคได้ ฉันจะ ทำไมอ่ะ
ว่านวาลลิตรายงานตัวครับ
มาแล้วครับบ้านวาลิตมาแล้วครับ
อ่ะ
ขอโทษที่มาสายค่ะ
ขอโทษที่มาสายครับ
มากันสักทีนะ
ครับ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ
อ้าวนี่ไงครับอาจารย์เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยอย่าลืมหักคะแนนนะครับ
เออ อ่ะ
โอ้
ก็คงจะต้องเป็นไปตามนั้นแหละเนาะ
นี่ไปทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อไม่นะฉันไม่ได้ไปทำอะไรผิดนะ
หน้าตาเลิ่กลั่กเหมือนกับกำลังหนีความผิดอยู่นะครับ
เหมือนจะมีพิรุธเลยครับ
มาก็ช้าต้องไปทำอะไรผิดมาแน่ๆเลยครับ
อืม
บอกแล้วว่านิ่งเข้าไว้
อืม
ทำตัวเหมือน
อืม
ไม่มีตัวตนอยู่ที่นี่ยืน
โอเค
หูทวนลมจะไว้เฟี้ยว
นิ่งเข้าไว้
ได้ได้ได้
นิ่งเข้าไว้
ครับศาสตราจารย์
เป็นหนึ่งกับลม
เอ้ย ก็ นะ ไหนๆก็มากันละ เอาล่ะ วันนี้เราจะมาเรียน ไม้กวาดขี่ไม้กวาดกัน
ครับ
พวกเธอคงน่าจะมีไม้กวาดกันอยู่แล้วล่ะเนาะ
ใช่ครับมีแล้วครับศาสตราจารย์
เนี่ยแล้วค่ะ
โอเค อ่ะ ยังไงก็เถอะ ยังไงพวกเธอก็มีพื้นฐานกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่ละ
อ๋อ
คงไม่ต้องให้ศาสตราจารย์สอนหรอกเนาะ
อ๋อ
แน่นอนครับ
คือว่าศาสตราจารย์ครับ
ว่าไงล่ะ
คือพอดีแล้ว
เพื่อนผมเพิ่งมาใหม่ครับ
ใช่ผมเพิ่งเข้ามาตอนปีสามครับพอดีว่าผมยังไม่เคยโดนสอนการขี่ไม้กวาดเลยครับศาสตราจารย์
อ้อถ้างั้นไม่เป็นไรถือว่า ก็เดี๋ยวศาสตราจารย์สอนพวกเธอใหม่ก็ได้น่าจะมีเธอคนเดียวใช่ไหม
ได้ครับ อ่าใช่ครับบิ๊กอย่าลืมสอนฉันด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงเฟี้ยวฉันอะนะมีไม้กวาดรุ่นนิมบัส50,000อยู่
อ่ะฮะ
รับรองว่าชนะ
ครับน่าจะมีแค่ผมคนเดียวครับศาสตราจารย์ที่เรื่อง การขี่ไม้กวาด
จะปั้นให้นายเป็นนักขี่ไม้กวาดที่เก่งที่สุด
นายขี่เป็นจริงจริงใช่ไหมนายไม่ได้โดดเรียนใช่ไหมวิก
อืม ไม่เคย
ทำไมอาจารย์ถามแบบนี้
แน่นะ
หืม
ทำไมเอ ตอนที่
ฉันไม่เคยโดด
เธอมาเรียนบิ๊กโดดเรียนไหม
ไม่เคย
อืม
อาจจะมีโดดบ้างนิดนึง
อืม
โอเคครับ
นิดหน่อยนะ
<chuckles>
ศาสตราจารย์ครับน่าจะมีแค่สองคนแล้วครับศาสตราจารย์
ฮะ
ครับ
ใครอีกแล้วนะ
นี่ครับ เพิ่ม เพื่อนผมครับ
อืม
ไหนลองขี่ให้ดูที่ขี่เป็นไหม
คือการขี่ไม้กวาดเนี่ยนะพื้นฐานของมันเนี่ยคือการควบคุมไม้กวาดให้เป็นซึ่งผมเนี่ยเคยเรียนมาแล้วก็ต้องขี่เป็นนะ
อ่ะฮะ
นะต้องขี่เป็นอย่างแน่นอน
ไหนโชว์
อือฮึ
อืมมันขี่เป็นแหละครับคือแต่ว่าผมยังไม่อยากว่าเอาขี่ตอนเนี้ยครับเดี๋ยวให้อาจารย์สอนเฟี้ยวก่อนดีกว่า
ครับ
อ่ะ อืม อ่ะโอเค ศาสตราจารย์ไม่มีปัญหาอย่างนั้นละ
ครับศาสตราจารย์
เอาล่ะ นายชื่ออะไรนะ
อ๋อผมเหรอครับผมชื่อเฟียวครับมาจากบ้านดาวเวนหรือว่าไม่ใช่ครับมาจากบ้านวาเลริส
วาลลิต นี่นาย
โอ้เลย
จะย้ายบ้านแล้วงั้นเหรอเฟี้ยว
นี่บ้านฉันมีตัวปัญหาแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
น่าจะ
มาก็สายเสียเวลาอีก
โอ้
แต่จะพูดกันอีก
สร้างแต่
มา
นานไหม
ปัญหาน่ะฉันไม่รับหรอกนะ
ตรงนี้แล้ว
ขอโทษครับ
ผิดไปแล้วขอโทษครับ
อ่ะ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  โอเคสำหรับนักเรียนที่ มีพื้นฐานในการขี่ไม้กวาดอยู่แล้วก็ เรียนตามอัธยาศัยได้เลยเดี๋ยวศาสตราจารย์จะสอน นักเรียนที่ชื่อว่าเฟียวก่อนละกันนะ
ขอบคุณครับงั้นผมขอตัวก่อนนะออกมาเซฟิต
ได้ครับ
โอ้โห
<laughs> ในที่สุดก็มาสักที รออยู่ตั้งนาน เอาละไอเด็กเมื่อวานซืน เดี๋ยวเจอกัน
เนี่ยนายต้องแบบว่าคือศาสตราจารย์จะบอกว่าให้นายต้องมีชื่อให้มันก่อนไม่งั้นนายจะไม่สามารถเรียกมันออกมาได้
อ๋อ โอเค ไม่บอกตั้งแต่แรก คือยังไงครับศาสตราจารย์
ต้องตั้งชื่อให้มันก่อนอะ
นายนายก็สอนเพื่อนเป็นนี่
ผมรู้พื้นฐานนิดหน่อยครับแต่ว่า
เออหน้าบิ๊กไม่ต้องพูดเยอะฉันรู้แล้วนาย
นั่นแหละครับอาจารย์สอนดีกว่าศาสตราจารย์สอนดีกว่า
เฮ้ยบิ๊กเอ้ยมันเข้าใจนะไม่อยากเสียหน้ากับพวกบ้านดาวเวน ต่อเลยครับศาสตราจารย์
อ่ะ
ยังไงครับ
ก็ตามนั้นแหละอย่างที่เพื่อนเธอพูดว่า ต้องตั้งชื่อให้ไม้กวาดกันนะ
โอเคครับตั้งชื่อไม้กวาดใช่ไหมครับ
อืม
ท่านจะตั้งชื่อไม้กวาดว่า อ่า ชิปปี้ออกมา ครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ขึ้นไปได้ตามปกติเลย แล้วเราจะควบคุมระยะทิศทางของมันได้ยังไง เราต้องสื่อทางจิต คิดซะว่าไม้กวาดเป็นเพื่อนของเรา
ไม้กวาดเป็นเพื่อนของเราใช่ไหมครับ
อืมใช่แล้วล่ะ อย่างเช่นอ่ะนักเรียนคนนั้นผมสีดำๆชื่ออะไรนะ
อ๋อ
ใช่ปีครับ
โหมาไม่มาเรียนจนอาจารย์จำไม่ได้เหรอบิ๊ก
ฉันแค่โดดนิดเดียวไม่ก็มันไม่สบายว่าไงครับอาจารย์มีอะไรครับ
เธอก็มาเรียนกับฉันด้วยสิ
มาเรียนเถอะ
มาเรียนไปพร้อมกับเพื่อนสิ
คือผมอะทำเป็นอยู่แล้วไงไม่ต้องเรียนหรอก
อ่ะ
โอ้ย
ถ้านักเรียนทำเป็นอย่างนั้นไหนทำให้อาจารย์ดูหน่อยสิ
อะไรนะครับ
สู้ๆนะบิ๊ก
อืมก็นะครับ ไม้กวาดเนี่ยเปรียบเสมือนเพื่อนของเราเพราะงั้นเนี่ยผมกับเพื่อนเนี่ยสนิทกันมาก
อ่ะฮะ
เอาล่ะ มีใครเอว อ่า
เฮ้ย
นะครับมันคือผมขี่เป็นอยู่แล้วครับจริงๆนะครับคือขี่เป็นจริงๆครับ
โอเค
อย่าพยศนะเพื่อนอยาก
ให้ต่อ เอ๊บ
ทำไมต่อครับผมเรียกเสร็จแล้วทำไมต่อครับ
ทำไมต่อครับศาสตราจารย์
อ้าว
ก็ขึ้นไปนั่ง
แล้วไงต่อครับ
แล้วก็พยายามสื่อสารทางจิตกับมัน อย่างเช่นเดินเราอยากจะเดินไปข้างหน้าเราสื่อสารมันทำในทางจิต
โอเคครับ
ไปข้างหน้า
อ๋อข้างหน้า
เฮ้ยเอ้าบิ๊กเอ้า
อะ คืออะไรอ่ะเฮ้ยบิ๊ก ไปข้างหน้า
บิ๊ก
อะไร
ใจเย็นก่อนเพื่อน
หยุดก่อนไม่
เฮ้ยอะ
อืม
อะ
คือศาสตราจารย์ครับผมขอโทษ
เฮ้
แทนเพื่อนผมด้วยนะครับพอดี
เห็นไหมฉัน ขี่ได้ขี่ได้
โอเคฉันเชื่อนายแล้วนายขี่ได้ โอเคครับ อ๋อยังไงนะครับศาสตราจารย์
อ่ะ ก็ถ้าสมมตินายอ่ะจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสื่อทางจิตกับมันซะ
นะครับ ไปเร็ว ชิปปี้ ไปข้างหน้า ไปข้างหน้าลอยขึ้น เลี้ยว เลี้ยวขวา ได้แล้ว เฮ้ยก็ไม่ได้ยากนี่หว่า ฉันก็ทำได้ โอเค ตรงไป ได้แล้วครับศาสตราจารย์ ขอบคุณมากครับ
อืม
นี่พวกนายดูสิดูบ้านวาลลิสสิตอนนี้ก็ยังให้ศาสตราจารย์สอนอยู่เลยอ่ะแปลว่าการแข่งวันเนี้ยเราก็ง่ายเลยนะสิ
แน่นอน มาก็สายแถมยังมาใหม่ด้วยนะคงจะขี่ไม้กวาดไม่ค่อยเป็นนั่นแหละ
ว่าแต่การแข่งไม้กวาดครั้งนี้นายมีแผนใช่ไหม
แน่นอนสิฉันมีแผนอยู่แล้ว เชื่อใจฉันเถอะนะ
นั้นเรื่องที่มาสายก็เป็นแผนของนายใช่ไหมล่ะ
ก็ ใช่แน่นอนแผนของฉันเองนั่นแหละ
อันนี้รอบคอบจังเลยนะ คิดไว้ไกลขนาดนี้เชียว
ก็นะยังไงคะแนนมันก็ต้องเป็นของเรานี่อีกอย่างพวกนั้นก็มาสายยังไงก็ต้องโดนหักคะแนนอยู่แล้ว เราจะต้องเป็นผู้ชนะแน่นอน
อืมนายนี่ไว้ใจได้เสมอเลยนะนั้นฉันก็ฝากนายด้วยละกัน
ครับศาสตราจารย์
ก็ ถือว่าเป็นการเรียนครั้งแรกของพวกเธอก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควร อ่ะ แล้วกลุ่มนักเรียนดาวเวนอะ มาได้แล้วล่ะ
โอเค นี่บิ๊ก นายเพิ่งเรียนขี่ไม้กวาดครั้งแรกใช่ไหม
ว่าไง อืมฉันเรียนมาตั้งแต่ฉันเกิดแล้ว
อ่ะโอเค
อืม
เอาละ ครับ
อืม ก็การเรียนการสอนน่าจะมีเท่านี้แหละนะ
ฮะอะไรนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้จะต้องแข่งขันกันเหรอ
ฮะแข่ง แข่งอะไรอ่ะ
แข่งยิงเวทไง
ฮะ
ฮะ
แข่งยิงเวท
ขี่ไม้กวาดต่างหากล่ะเจ้าบ้า
อ้าวโอเคแข่งขี่ไม้กวาดน่ะ
โอ้ย
อ๋อ
เอ้ยก็ถ้าในตามหลักจริงๆก็มันจะต้องมีการแข่งกันนะแต่ว่า นักเรียนเฟี้ยวเพิ่งจะ มาฝึกขี่ไม้กวาดนี่คงจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ
ถ้าจะมาเข้าร่วมการแข่ง
ครับ
งั้นก็แสดงว่าบ้านวาลาริสแพ้บ้านดาเบิลแล้วใช่ไหมครับ
เขา
พวกเรายังจะได้คะแนนหรือเปล่าน่ะ
แพ้ยังไงวะ ยังไม่ทันแข่งเลย
เออใช่แต่พวกเรายังไม่ทันแข่งเลยนี่นา
เออ
แบบนี้ก็แพ้เลยเหรอครับ
งั้นพวกนายก็มาแข่งสิ
ยอมได้
แต่แต่พวกฉันเพิ่งจะฝึกมาวันนี้เองอ่ะ
ดิยอมได้เปล่า
ก็ถ้าไม่อยาก โดนดูถูกว่า เพิ่งฝึกซ้อมแล้วก็เสียคะแนนแบบฟรีๆก็มาแข่งกันดีกว่านะหรือว่าพวกนายกลัวแพ้ล่ะฮะ
อ่า
ใครกล้วยแพ้ไม่มีอย่าไปยอมอย่าไปหยองมาที่แข่งก็แข่งมา
ได้ยินแล้วใช่ไหมครับศาสตราจารย์
อ๋อ
การแข่งเอง
ฝั่งนู้นเขารับคำท้าน่ะ
ใช่เหรอ
เอ้ย
การแข่งเอง โดน
อืม
โอเคครับ
เอาสิแข่งแข่งก็แข่ง
เอาดีเหรอ บิ๊ก
สู้ๆนะบิ๊ก
แข่ง
โอเคได้
แข่งก็แข่ง
แข่งก็แข่งครับศาสตราจารย์ครับพวกผมจะทำการแข่งกันครับเราต้องแข่งกันที่ไหนครับศาสตราจารย์
พวกเธอมั่นใจกันแล้วเหรอ
อ่า มั่นใจครับ
สุดๆ
นี่ เจ้าน่ะไม่ต้องพูดเลยนะ
ครับ
ยังบังคับไม้กวาดเปล่าบอกเดินหน้าแต่ยังถอยหลังอยู่เลยนี่ จะรอดไหม
นั่นมันเรื่องในอดีตผมไม่นับเป็นเรื่องปัจจุบัน
มันเพิ่งผ่านมาแค่ไม่กี่นาทีเองนะ
ปัจจุบันคือผมจะแข่งกับบ้านดาวเวิร์นและจะชนะมันมีแค่นี้
นายแมนมากบิ๊ก ครับผมจะทำการแข่งกัน
สมแล้วที่เป็นบิ๊ก สุดยอดมากเพื่อนฉัน
อืม
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ถ้าพวกเธอยืนยันก็ ศาสตราจารย์ก็ไม่มีปัญหาเลยนะ เอาล่ะก็ มาถึงแล้วล่ะนะสถานที่ที่พวกเธอจะต้องมาแข่งกัน เส้นทางที่พวกเธอจะได้แข่งกันก็ตามที่ศาสตราจารย์ไล่ไว้ให้พวกเธอได้เห็น
ครับศาสตราจารย์ บิ๊กสู้ๆนะบิ๊ก
อืม
ไม่ต้องห่วงฉันจะคว้าชัยให้บ้านวอลลิสเอง
เพื่อนฉันชนะแน่นอนอยู่แล้ว
จริงเหรอ โอเค
เพื่อนฉันน่ะเก่งที่สุดในโลก
ได้เลยฉันเชื่อ แล้วไงต่อครับศาสตราจารย์
เอาล่ะ ก็เดี๋ยวจะให้นักเรียนส่งตัวแทนแต่ละบ้านมา
ไปเลยบิ๊ก
แค่หนึ่งคนเท่านั้นนะ
เอาล่ะใครที่พร้อมแข่งแล้วก็ไปเลยแล้วกันนะใครอยู่ข้างหน้าสุดคือคนที่จะไปแข่งใช่ไหม
เอาเลย
ใช่เอาเลยบิ๊กเดินไป ฮะ เอ้านายไม่ได้แข่งเหรอบิ๊ก
คนที่อยู่หน้าสุดคือคนที่ได้แข่ง
อ้าวสู้ๆนะเฟี้ยว
สุดยอดเฟี้ยวนายเป็นตัวแทนบ้านเราเก่งมาก
นายใจกล้ามาก
สุดยอดเก่งที่สุด
โอเคครับศาสตราจารย์ผมคิดว่าน่าจะพร้อมกันหมดแล้ว
ครับ
ส่งตัวแทนกันเรียบร้อย
เดี๋ยวไม่
หืม
ไม่ต้องถึงมือนายหรอกแต่ฉันไปเอง ฉันอยากจะสั่งสอนเจ้าบ้านวาลิสหน่อยนะ
เอาดีเหรอบิ๊ก
เอางั้นก็ได้
ฉันน่ะอ่านแผนออกแล้วล่ะ
นายทำได้
จริงแล้วเขาจะส่งไอ้นี่มาตั้งแต่แรกแล้วฉันเลยส่งนายไปแทนเฟี้ยวสู้
ก็คือนายบอกนายอ่านแผนออกใช่ไหม
ๆใช่
โอเค ได้ของบิ๊กว่ะครับศาสตราจารย์พร้อมแล้วครับ
นายเรียนตั้งหนึ่งวันเลยนะ
เอา
อ่ะ
เอาไงเอากัน
นี่ นักเรียนเฟี้ยวเธอว่าสมัครใจใช่ไหม
ใช่ครับผมสมัครใจครับ
ก็ ถ้าในเมื่อพวกเธอเลือกที่จะมาแข่งกัน ก็ เดี๋ยวจะเริ่มกันเลยไหม
ได้ครับ
สู้ๆนะ
ได้ครับแล้วก็ยังไงครับไปข้างหน้าใช่ไหมศาสตราจารย์
ใช่แล้วล่ะ
สู้ๆนะเฟี้ยวชนะบ้านดาวเวิร์นให้ได้
ได้ฉันจะทำเต็มที่
ดีมาก
เราชนะแน่สู้ๆเฟี้ยว
แล้วไงต่อครับ ชิปปี้ ฝากนายด้วยนะ
อ่ะ ทำความเชื่อใจกับไม้กวาดซะ พร้อมกันหรือยัง
ชิปปี้ อ่า สู้ๆนะฉันฝากนายด้วย พร้อมแล้วครับศาสตราจารย์
ถ้าพร้อมแล้วก็นั่งเลย
ครับ
เส้นทางพวกเธอน่าจะ จำได้ใช่ไหมที่ศาสตราจารย์ไล่เวท
จำได้
ทำได้ครับอาจารย์
จำได้ครับ
อ่ะ โอเค เดี๋ยวศาสตราจารย์จะให้สัญญาณแล้วกันนะ
ครับ
หนึ่ง สองสามไป
อ๋อ
สู้ๆนะ
ได้เลยจะพยายาม
โอ้นั่นไงเจอแล้ว เอาละไปเลยลูกพ่อเออ
นี่นายน่ะไม่ต้องรีบก็ได้นะ
อุ้ยนายไม่ต้องมาถ่วงเวลาฉัน
ทำไมแปลกๆวะ โอ้ย เฮ้ยทำไม แปลกแล้วอ่ะ นี่ นะ
เอออะไร
ไม้มันแปลกๆหรือเปล่าอ่ะ
อุ้ยมันแปลกก็จริงแต่ว่านายไม่ต้องมาถ่วงเวลาฉันอย่านายอย่ามายุ่ง
ฉันว่านายอย่าเพิ่งไปดีกว่าฉันว่า มันแปลกๆอ่ะฉันว่าเราไปที่อื่นที่มันปลอดภัยก่อนดีกว่าไหม
มันเป็นแผนของนายใช่ไหม ไม่เอาฉันจะไป
เอ้ย เฮ้ยต้องไปที่น้ำ เฮ้ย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  เฮ้ยจะหล่นแล้วเฮ้ยจะหล่นแล้วอ้าอ้า อ้า
อุ้ยเจ้าเด็กใหม่มาถ่วงเวลามาเล่นสกปรกกับฉันเอ้ยว่าแต่ เอ้ย เอ้ย มันควบคุมไม่ได้เสียการทรงตัว เอ้ยไปกวาด อะ
เห็นเว็บบ้างไหมน่ะ
ไม่เห็นเลยอ่ะนายเห็นไหมเฮ้ยไม้นั่นเวฟนี่ไม้ไม้ ไม้เวฟอยู่นี่
ป่าเอ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ทำไมเขาสภาพเขาถึงเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไม่ทันแล้วไปกันเถอะ
เร็ว
เพื่อนของผมน่ะ อาการเป็นยังไงบ้างครับศาสตราจารย์
เพื่อนพวกหนูโอเคไหมคะศาสตราจารย์
ก็ โชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะที่เพื่อนของพวกเธอน่ะได้พ้นขีดความตายแล้วล่ะแต่ ติดอยู่อย่างหนึ่ง
อะไรคะ
พวกเธอจะรับได้หรือเปล่า
พูดมาเถอะครับ
เพื่อนของพวกเธอจะต้องนอนโซมอย่างนี้ไปเป็นระยะยาวจนกว่าจะจบการศึกษานะ
หมายความว่าศาสตราจารย์จะส่งเขากลับไปรักษาตัวข้างนอกโรงเรียนเหรอครับ
มันก็ต้องเป็นไปแบบนั้นนะ
ไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอครับ
คงไม่มีแล้วล่ะศาสตราจารย์ก็ช่วยเท่าที่พอที่จะทำได้แล้วล่ะ
ชิ
ไหน เห็นเฟี้ยวบ้างไหม
เอ้ยบิ๊กเฟี้ยวอยู่นั่น
ไหนเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
เนี่ย
เออไม่ได้เราเสียบ้านบริษัทไปคนแล้วเหรอเนี่ย
เฟี้ยว เฟี้ยว
อ๋ออ๋อเอา
เฟี้ยวต้องชะตากรรมเดียวกับหมอนั่นอีกแล้ว
เฟี้ยวโอเค ไหม
เออเดี๋ยวคือฉัน
อุ้ยอ้าวยังไม่เป็นไรเหรออุ้ยเสียน้ำตาทำไมเนี่ยโถ่เอ้ย
คือ เออไม่
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วโถยังไม่เป็นไร
ฉันไม่ได้เป็นอะไรเออแต่เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นเฟี้ยว
คือ
อยู่ดีก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ดังๆ แล้วก็เกิดเรื่องใหญ่เลย
ฉันแพ้แล้วใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ยเรื่องแพ้เรื่องชนะไม่สำคัญหรอกตอนเนี้ยมีเรื่องสำคัญกว่าตอนเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้น
เออตอนนี้
ฉันขอโทษนะ
นายต้องไปเล่าให้อาจารย์ฟังด้วย
อ๋อฉันเหมือนว่าไม้กวาด
ไม่พาเฟี้ยวไปตรวจสุขภาพก่อน
ใช่ต้องพาเฟี้ยวไปหาอาจารย์ก่อนเลยเพราะว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วเนี่ย
ไม่คือฉันขอโทษนะฉันทำให้บ้านวาลิสแพ้อีกแล้วอ่ะ
แพ้ไม่สำคัญตอนนี้เฟี้ยวคือว่ามีเกิดเรื่องเกิดเรื่องใหญ่แล้วเพราะว่า
โอ๊ยไม่ต้องไปสนเรื่องนั้นหรอกตอนเนี้ย
เรื่องอะไรเหรอ
คนที่แข่งกับนายอ่ะบ้านดาวเวิลอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อาการเลวร้ายกว่านายอีกนี่ฉันกลัวว่านายจะเป็นแบบบ้านดาวเวิลเลยรีบวิ่งมาหาเนี่ย
ฮะบ้านเดเวิลเป็นอะไรเหรอ
นายต้อ งไปดูอาการก่อนเลยต้องรีบไปห้องพยาบาลก่อนเอานายไปรักษาด้วยไป
โอ้ย
ไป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 
ไม่ต้องเดินเดี๋ยวฉันอุ้มไปเองหนักเหลือเกินไม่เป็นไรเฟี้ยวฉันอุ้มไป
โอ้ไหวไหมเนี่ย ขี่ไม้กวาด
เออ
ไม่ต้องห่วง
ไงขี่ไม้กวาด
ฉันกลัวเออขี่ไม้กวาดไป
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยตอนนี้ฉันว่าอย่า
พี่เรียนมาดิ
อ๋อไม่ไปก็ไม่ไปไปอุ้มไปก็ได้
เอาให้ฉันเก็บให้แล้วนึง
ไปเร็วไปเร็ว
ไปไป
เออ
นายไม่เป็นไรใช่ไหมฉันกลัวนายจะเป็นแบบบ้านดาวเวิลน่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไร
นายเจ็บตรงไหนบอกฉันได้นะเฟี้ยวเดี๋ยวฉันรักษาให้
ไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหมเปียว
ไปเร็วไปเร็ว เอาเฟี้ยวไปดูอาการเลย
เฮ้ยปล่อยฉันเถอะฉันเดินได้นะ
เออ ดูแล้วว่านายเดินได้ต้องเอาดูอาการก่อน
ชิเอ็งสวยเอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเขาอวยพรว่าดวงดีเอ้ยขอบคุณครับ
โอ้
เออ
ขอบคุณค่ะ
ศาสตราจารย์ครับผมพาเพื่อนอีกคนหนึ่งที่หายไปมาเจอแล้วครับเขาสภาพโอเคปกติดีครับไม่เป็นไร
อ๋อ ไม่เป็นไรจริงๆเหรอ
ไม่เป็นไรครับ
เขาปกติดีครับ
มั่นใจใช่ไหมนะ
ลองตรวจดูก่อนไหมคะ
ไม่รู้ครับ
มั่นใจครับศาสตราจารย์ แต่ว่าแต่
อ่ะ
คนคนนี้เขาเป็นไงบ้างครับศาสตราจารย์
นายอย่ามาใกล้เพื่อนฉันนะ เพราะนายเลยนายเวฟถึงอยู่ในสภาพอย่างนี้เพราะนายเลย
ทำไมเพราะเพื่อนฉันน่ะ
เฮ้ย
เพื่อนฉันไปทำอะไรให้
เพราะพวก
ในหลักฐานอ่ะ
เออช่างเถอะ
จู่ๆมาใส่ร้ายกันอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
พวกนาย
ช่างเถอะช่างเถอะ
พวกนายไปแข่งมาขี่ไม้กวาดด้วยกันด้วยซ้ำเนี่ยทำไมเวฟถึงเป็นสภาพนี้ทำไมนายยังปกติล่ะ ดูเพื่อนฉันสิ
ไปเถอะบิ๊ก
ถ้าเกิดว่าเพื่อนฉันเป็นอย่างนี้มันจะดีกว่าใช่ไหม
เออน่าเออน่าช่างเถอะ
ฉันไม่ได้พูดอย่างนั้นซะหน่อย
เอาล่ะเอาล่ะ
แต่นายดูสภาพเพื่อนฉัน
เพื่อนฉันก็โดนเหมือนกัน
เออ
ใจเย็นๆก่อนนะ
เสียง เสียงอะไรอ่ะ
ผมไม่ยอมครับใครมาพูดอย่างนี้ไม่ได้จะมาโทษเพื่อนผม
ฮะ
แล้ว
คนเดียวไม่ได้ครับผมไม่ยอม
ตามมาสิ
ซะหน่อยพวกนายนั่นแหละวางแผนอะไรกัน
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่เคย
ทำตัวแบบ
หรือเปล่า
เนี่ย
นี้ไม่น่ารักเลยนะ
นายน่ะ
ไม่ใช่ทำตัวแบบนี้ซะหน่อย
ตามฉันมาสิ
มันใช่เหรอ
ฮะ
ตามมา
ฮะ อะไรอ่ะแสงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
ตามมาเถอะนะ
ฮะ ทำไมฉันรู้สึกว่า
แน่แน่แน่ทางนี้ล่ะ
ฮะ ทำไมเราต้องตามไปด้วยอ่ะแต่ฉันอยากจะไปดูอาการหมอนั่นน่ะ
เอาให้ทันนะนะ
เฮ้ยรอก่อนสิ รอฉันก่อน จะพาฉันไปไหนอ่ะ
แน่ตามมาเถอะนะ
ฮะ จะพาฉันไปไหนอ่ะเจ้าแสง
<laughs>
ฮะทางนี้เหรอ คืออะไรอ่ะ ประตูอะไรอ่ะ
ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ